อุโมงค์คิโยทากิ หนึ่งในสถานที่ขึ้นชื่อเรื่องความหลอนที่สุดของญี่ปุ่น อุโมงค์แห่งนี้สร้างขึ้นช่วงประมาณปี 1929 บนที่ที่เคยเป็นทั้งสนามรบและลานประหารของนักโทษ แค่นี้ก็สยองพออยู่แล้ว แต่เรื่องราวที่ให้อุโมงค์โด่งดังขึ้นมาก็คือ มีหญิงสาวฆ่าตัวตายใกล้ๆที่แห่งนี้ประมาณปี 98 มั้ง อ๋อใกล้ปี 2000 แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีคนพบเห็นวิญญาณผู้หญิงในนี้เรื่อยมาบ้างก็ยินเสียงร้องไห้บ้างก็เห็นเงาในกระจกหลังรถ และถ้าเกิดวิ่งไล่ความเร็วด้วยอีกทีก็มิดด้ามแล้ว <laughs> มีหลากหลายเรื่องเล่าก็เกิดเป็นตำนานเมืองขึ้นมา ว่ากันว่าถ้าสัญญาณไฟเขียวหน้าอุโมงค์สว่างขึ้นอย่าเพิ่งรีบขับผ่านไปเด็ดขาด ปล่อยให้ผ่านไปอีกไฟแดงหนึ่งก่อน แล้วค่อยขับเมื่อไฟเขียวอีกครั้ง เชื่อกันว่ารถไฟเขียวแรกเป็นการเชื้อเชิญดวงวิญญาณในอุโมงค์หลอกให้เราเข้าไปนั่นเอง โอ้อันนี้คือออกแนวกุศโลบายนะแบบอยากให้เราปลอดภัยนั่นแหละ วิญญาณถ้าเกิดเจอเราเขาจะเอาเราไปอยู่ด้วยแน่นอน ก็หลอนดีนะสำหรับอุโมงค์นี้ครับผม แต่ผมเคยเหมือนเคยทำเรื่องอินุนากิเคยทำไปแล้วอะไม่รู้ว่าคล้ายกันหรือเปล่า คงไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละ